เอากินข้าวโชว์แล้วเขาเลยลูก นี่ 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 ตามพ่อ นี่ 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 คอยดูนะ นี่ กินข้าว เอาน้องยิ้มตักแล้วนี่ ตักแล้วนี่ นี่ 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 ของพ่อกินแล้วนี่ ยิ้มดูนะ ยิ้มนะ ยิ้ม ไปแล้วนี่ คำแรก เอายัง เอายังลูก
กำลังกินแล้ว
ได้ดูเขาเต็มเลย หนูยังไม่ตักข้าวเลยอะ ไหนข้าว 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 ห้ามบอกแม่นะ ห้ามบอกแม่นะ ไหนข้าวลูก มากินน้ำ อ่ะ หนูกินน้ำเร็ว นี่ พ่อคำที่สองแล้ว น้องยิ้มยังไม่ได้สักคำเลย นี่ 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 คอยดูนะนี่ พ่อคำโตๆ เลยเห็นไหมลูก กินน้ำดีกว่า เอาเลย เอาเลย หนูกินเลยลูก หนูกินก่อนเลยอะ อ่ะ กินเลย
ให้มันคนก่อน
คนก่อนเนี่ย ไหนดูมัน โอ้ย อร่อยป่ะ หรืออิ่มแล้ว ถ้าอิ่มแล้วอย่าฝืนนะลูก รู้ไหม
ไม่ อิ่มแล้วอะ
อิ่มหรือยัง อิ่มยังลูก อ่ะ อิ่มแล้วพอลูก อ่ะ อิ่มแล้วพอ อิ่มแล้วพอ เนี่ย ไปเลย บ๊ายบาย <laughs> นี่ แล้ว กินข้าวอะ น้องยิ้มอิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วนะ พ่อจะเอาข้าวน้องยิ้มใส่ทีแล้วนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพ่อจะได้ อร่อยไหม อร่อยไหมลูก นี่เลย นี่ นี่ พ่อจะเล่นกลให้ดู นี่คือมายากลนะลูก พ่อจะกินข้าว หกหมดเลย ทำอะไรอ่ะ ไหน เห็นไหมเรา วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ หืม ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่น หยุด หยุดเลย เดี๋ยว หยุดเลย หยุดเลย อย่างนี้ ไม่เอา เช็ดมือ เช็ดมือเลย มือข้างนี้ เออ นี่ อ่ะ นั่งกินดีๆ ลูก อ่ะ นั่งกินดีๆ อ่ะ นั่งกินดีๆ ลูก ฮัลโหล นี่เราถูแล้วนี่ เห็นไหม ดู ถู ถู ถู
จะบ้วนปากแล้ว
เลย เต็มปากเลย
จะบ้วนปากแล้ว
บ้วนปาก บ้วนปากแล้วอย่าบ้วนนะ เดี๋ยวพ่อจะกินต่อ พ่อจะกินต่อ